ขอท่านสาธุชนทั้งหลาย จงตั้งใจฟังคำของพระมุนีผู้ประเสริฐที่เรากล่าวอยู่นี้
วันนี้นะครับผมเชื่อว่า ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ก็จะได้มีส่วน ในการเป็นสักขีพยานที่เราจะมาร่วมกันเปิดตัว นวัตกรรมที่ผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนโลกของยานยนต์ไปตลอดกาล
เบอร์สิบ ตาได้แล้วค่ะ
เบอร์สามครับผม
เรียนนะครับท่านประธานสรวัตรไพศาลศรวัสแล้วก็ประธานรุตพัฒน์นรีไพศาลศรวัสนะครับ พวกเราทุกท่านครับตบมือให้สองท่านหน่อย
วันนี้สองเหตุการณ์มารวมกัน นะครับก็เลยจัดงานให้มันคึกครื้นให้พวกเรามาเฉลิมฉลองกันนะครับแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงได้เห็นแล้วนะครับว่า นวัตกรรมที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยสุดยอดไหมครับ สุดยอดมากๆเลยก็ขอพวกเราทุกคนนะครับร่วมกันอธิษฐานจิตอวยพรให้กับคุณลุงของเรานะครับให้สวยวันสวยคืน มีเรี่ยวมีแรง <laughs> ดูแลสามีตลอดไป
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ขอให้วันนี้ทุกคนขอให้สนุกนะคะคือลุงจัด งานนี้เพื่อทุกคนขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ให้ท่านอยู่เป็นร้อยร้อยปีเป็นหมื่นหมื่นปี และให้สวยวันสวยคืนนะคะ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ ไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี
ร่ำรวยร่ำรวยมากยิ่งขึ้นนะครับมีความสุขมากๆ แล้วก็อยู่กับพวกเรากันไปจนชั่วกาลปวสานเลยครับ